ซ่อมแซมรั้วจ้า ซ่อมแซมรั้ว รั้วเก่าๆ ของเราไม่มีรั้ว เราก็มาซ่อมแซมจ้า มาซ่อมแซมเด้อจ้า บรรยากาศนี้เลยเนาะ ลมพัดเย็นๆ อยู่กับทุ่งนาจ้ะ เป็นพื้นที่นี่เสาเก่าๆ ก็ยังเก็บไว้อยู่ ไฟป่ามา งอแล้ว ก็ตีตะปู ใส่กับลวดหนามยึดไว้จ้ะ บ่ให้เพิ่นคลอนแคลนจ้ะ บ่ให้เพิ่นคลอนแคลน นี่ไง สำเร็จได้ผลอยู่เนาะ นี่ เสร็จดีอยู่จ้ะ เสาเก่า เพราะว่าตอนฤดูแล้งเนาะ ไฟป่าเพิ่นมานี่เป็นป่า ป่าปลูกต้นไม้ไว้จ้ะ เป็นไม้หยังแน่ล่ะเพิ่นว่า ไม้ยูคาค่ะ เป็นพื้นที่สวน ลงไปพุ้นก็เป็นทุ่งนาข้าวค่ะ บรรยากาศนี้ขอบคุณพี่น้องที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอเป็นคลิปวิดีโอยาวด้วยจ้ะ เป็นไว้ให้พี่น้องได้รับชมจ้ะ บรรยากาศนี้เลยเนาะ บัวผันก็จะค่อยๆ เดินไปนี่ล่ะ เดินไป ไปทำการตอกนี่ การตอกตะปู ตอกตะปูไปทีละนิดทีละนิดจ้ะ ก็จะทำงานไปด้วยจ้ะ นี่นะคะ บรรยากาศนี่ก็จะพาพี่น้องมาชมวิวต่ำเนาะจ้ะ ถือว่าเป็นวิวต่ำอยู่นะคะ ไม่ได้มีขากล้องดอกค่ะนี่ ก็เอาวางไว้พื้นเลยเนาะ นี่ โอ้ย หนามเล็บแมวหลายเด้พี่น้องนี่ ค่อยๆ มาถางออกค่ะ คันแดนข่อย สูงบ่ เล็งก่อนเด้อจ้ะ ตอกเอาตะปูใส่รูที่เพิ่นมีอยู่นี่เนาะ ก็ย่านเพิ่นสายอยู่เด้ ก็รีบอยู่ อยู่นี่ ใส่ เล็งก่อนจ้ะ เล็ง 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 เพ่งเล็งเนาะ เพ่งเล็งว่าจะได้ระดับหรือเปล่านี่ละ เอา เอา เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด กว่าจะสำเร็จแต่ละอย่างเราก็ต้องใช้ความมานะอดทนอยู่เด้อค่ะ เอาจักกะแลหนีบไว้ หนีบหยัง หนีบสายลวดไว้ โอ้ มือก็ต้องดันไว้เด้ บ่ได้ใส่ถุงมือดอกค่ะ มันรีบ เอาตะปูที่เป็นมีหูหิ้วแน่อยู่ค่ะ โอ้โอ ลวดหนามจ้ะ เอาตะปูที่เดาะตอกสังกะสีจ้ะ เหมือนกับดอกเห็ดนั่นแหละ เพราะว่าจะได้มายึดกับตะปู ตะปูก็จะได้ยึดกับเส้นลวดเนาะนี่เนาะ โอ้ ห่างคักตัวนี้นะ ห่างคักตัวนี้นะ ห่างหลายคนก็สิรอดซะเด้ ใช่ พอดีนั่นละ เห็นว่าให้กำลังใจเจ้าของเนาะพี่น้อง ลวดหนาม ขอบคุณนะคะที่มาช่วยทำลวดหนามจ้า